ฟีเจอร์แจ้งเตือนภาวะความดันโลหิตสูงบน Apple Watch เปิดใช้ในไทยได้แล้ว ซึ่งรุ่นที่รองรับค่ะจะเป็น Apple Watch Series 9 10 แล้วก็ 11 ส่วนรุ่น Ultra ก็จะมี Ultra 2 แล้วก็ 3 ต้องติดตั้ง Watch OS 26 ขึ้นไป ส่วน iPhone ค่ะก็ต้องติดตั้ง iOS 26 หรือว่าใหม่กว่า เปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ผ่านแอปสุขภาพได้เลยนะคะ เมื่อเปิดใช้งานแล้วค่ะ สามารถสวมใช้ในชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลย Apple Watch จะใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบ Optical เพื่อวิเคราะห์ว่าหลอดเลือดของผู้ใช้ค่ะตอบสนองต่ออัตราการเต้นของหัวใจยังไง แล้วก็จะมีอัลกอริทึมค่ะทำงานเบื้องหลัง เก็บรวบรวมข้อมูลเป็นเวลา 30 วัน ถ้าพบสัญญาณที่ชี้ว่าความดันโลหิตสูงอย่างสม่ำเสมอ ระบบก็จะส่งแจ้งเตือนให้กับผู้ใช้นั่นเองค่ะ ถ้าได้รับแจ้งเตือนว่ามีภาวะความดันโลหิตสูง สามารถนำผลนี้ค่ะไปปรึกษากับทางแพทย์ได้เพื่อทำการวินิจฉัย ฟีเจอร์นี้จะไม่เหมาะกับการใช้งานในระหว่างตั้งครรภ์หรือคนที่เคยตรวจเจอภาวะความดันโลหิตสูงมาก่อนหน้านี้แล้ว และคนที่อายุต่ำกว่า 22 ปีนะคะ